สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับ test เครื่องให้ดูนะครับ เครื่อง Volvo เก้าสี่ศูนย์ เอส อี หรือว่า Classic นะครับ ก็คือเป็นเครื่องเดิมเทอร์โบนะฮะ แล้วก็ test แล้วในส่วนของระบบของเกียร์ด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติ คือผมเคย test มาแล้วตอนที่รถมาใหม่ๆนะครับ แต่ตอนนี้จะ test ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ หม้อน้ำสภาพดีมากเลยนะครับ ใครต้องการหม้อน้ำมือสองสภาพดีนะครับ สวยกริบเลยนะฮะ ก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีติดแก๊สหัวฉีดด้วย แต่ว่าผมจะสตาร์ทเนี่ย มันต้องสตาร์ทเป็นน้ำมันก่อนอยู่แล้ว อันนี้น้ำมันผมอยู่นี่นะครับ สตาร์ทเป็นน้ำมันแล้วก็พออุณหภูมิหม้อน้ำได้ก็ค่อยตัดเป็นแก๊ส แล้วก็จะ ให้ดูในส่วนของเรื่องของแก๊สหัวฉีดก็จะยังใช้งานได้อยู่นะครับ แก๊สเป็นของ เอ จี นะครับ ก็เดี๋ยวผมนี่นะครับ ใส่ปั๊มติ๊กก่อน ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ก็จะสตาร์ทเครื่อง แต่ภายในรื้อไปเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังติดได้อยู่ครับอ่านี่ฮะ สภาพนี้ติดขับได้นะครับ ชึ่งเดียวครับ อ่า เดินเบานิ่งนะครับ ไม่หอบไม่กระพือไม่สะดุดนะครับนี่ ไม่มีไอเลยนะครับ นิ่งกริบนะฮะ นะครับ ไม่มีไอเลยไม่พ่นนะครับ regulator ใหม่นะครับ เจ้าของรถคันนี้เจ้าของมือเดียวด้วยนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ service อย่างดีเลยนะฮะดูจากอะไรที่เปลี่ยนนะฮะ สายพาน timing ครั้งต่อไปนี่แจ้งหมดนะครับ นี่หม้อพักน้ำ น้ำไม่ดันนะครับ นิ่งกริบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดไว้สักพักหนึ่งให้มันตัดเป็นระบบแก๊สนะครับ อ่าสวิตช์แก๊สเดี๋ยวนะ โอเค สวิตช์แก๊สอยู่นี่ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูว่ามันจะตัดไหม โอเคยังไม่ตัดอุณหภูมิมันยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมพักคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะฮะ เดี๋ยวมาต่อคลิปตอนที่ตัดเป็นแก๊สแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ระบบตัดเป็นแก๊สหัวฉีดแล้วนะครับ อ่า อันนี้ เป็นแก๊สหัวฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยว